รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาน้องมา พี่สิพาไปอยู่อีสาน ไปกินนะแกงเห็ดระโงก ซดน้ำโกกโกกละดอกตูมดอกบาน อีสานบ่อึดแนวกิน มีผักอีหินละผักกุมผักหวาน บ่เชื่อให้นั่งรถผ่าน สิเห็นอีสานอุดมสมบูรณ์
ดีแล้วเห็ดระโงก ผู้ใดแล้วเบิ่งแน่งามงาม โอ้ สะออนเด้เนาะ น่าสิเกิดหลายกว่านี้อีกเนาะ
แม่น
ปาด โอ้ย เบิ่งแน่ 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 เกือบเอาบ่ทัน บ่ได้เบิ่ง
แม่น
เออ เบิ่งแน่
สภาพดินฟ้าอากาศอุณหภูมิบ่ให้ ฝนตกบ่ต่อเนื่อง
แต่ว่าก็ยังดีเด้อ เกิดเนาะปีนี้เนาะ
มันก็เกิดติดต่อกัน 3 ปีแล้ว
อยู่ใต้ต้นหยังนี่
ต้นยางนา
ใต้ต้นยางนาเด้อ ปลูกในต้นยางนานั่นพี่น้องเอ้ย หลายๆ เกิดเห็ดอีหลีเด้นี่ บ่เว้าอีหลี
บ้านเฮาเอิ้นต้นยาง
บ้านต้นยางเนาะ ต้นยางปลูกต้นนี้ได้เท่าไหร่ 5 ปี 5 ปี
ประมาณ 5 ปี
โอ้ แต่ว่าได้กิน 3 ปีแล้วเนาะ
แต่ว่าต้นมันบ่ใหญ่ เพราะว่ามัน
ตรงนี้มันดินมันแข็งของเฮาน่ะ
ดินมันหิน อยู่ขอบสระ ขอบบ่อปลา
โอ้ ได้แกงอีหลีต้น ปลามันสิบ่เกิด ลองดูพุ่นน่ะ โอ้ งาม
กินปลาไหน
กินปลาได้แล้ว เด้อ แกงเห็ดระโงก เออ เออ
เอาแหเฮามาติดทั้งปลาทั้งปู
ปีนี้บ่หลายค่ะ
บักหอยกะติดมานำ
ปีนั้นมันมีทั้งเห็ดระโงกขาว
กะปอมแย่ก็แยะน่าดู
น้องกระบาลนะ
วิ่งลงหูละสวด
ดอกตุ่มๆ นะ กินแซ่บ น้อยๆ น้อยๆ กระบาล
คนลุกแกงใส่ปลาดุก กินแล้วมีแฮง แกงบอนใส่ไข่มดแดง ผักกะแยง
มีความสุขเด้ ได้เก็บเห็ดระโงกปีนี้
ผักตำนินนะลวกกินกับป่น
อากาศมัน
ผักกระโดนกินกับป่นปลา
เห็ดมันเกิด
ผักกระเดากินกับ
อีกแกงหนึ่ง
ยก
เธอเบิ่งเนิ่นหั่นนะ
เขาท่า ซุปหน่อไม้
เห็ดระโงก
กับผักกาดหญ้า
จาก บ้านสวนสร้างสุขเนาะ
ส่วนผักขาให้แกงใส่กัน
<laughs> แกงแลงเอาไว้แกงแลง
โอเค โอเค
ผู้ซุปบักเขือแซ่บเอาเหลือหน้าอัศจรรย์ สมผักเสียนละยิ่งกินยิ่งมันลาบเท่านั้นยิ่งมันยิ่งกิน อ่อมหอยแต่ผักอีเลิศผักอีเลิศเกิดอยู่ตามดิน ตำบักหุ่งกับผักกระถินหากไผได้กินสิห้องว่าแซ่บหลาย ลาบไก่ให้ใส่ข้าวคั่ว ต้มน้องวัวใส่หัวจิงไข่ แจ่วเพียอยากให้แซ่บถึงใจต้องหั่นเครื่องในเหล้าขาวจังแม่นแนว ดอกกระเจียวเขียวแดงเต็มป่าเก็บเอามาลวกกินกับแจว ไปน้ำไอ้บ่อตาแป๋ว ไปเอาแนวของแซ่บอีสาน